สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับโอม RegentHome Car นะครับ วันนี้นะครับผมมาเอารถนะครับ กระบะสี่ประตูนะครับ รุ่นที่กำลังได้รับความนิยมเลยนะครับ ก็คือ Ford นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกระบะสี่ประตูนะครับ เป็นตัวยกสูงด้วยนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะครับ Ford Ranger นะครับ สองจุดสอง XLT คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ นี่ราคาดีมากนะครับ ป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ประมาณ เก้าแสน กว่าๆเลยนะครับ ตัวนี้เราขายอยู่ที่ราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับ ไมล์แค่ประมาณ หกถึงเจ็ด หมื่นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกทีด้วยนะครับ มาคันนี้นะครับ ดีไซน์เขาสวยมาก นี่ผมชอบตรงกระจังหน้าเขานะครับ Ford Ranger นะครับ นี่ไฟหน้าเขานะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นี่แบบนี้มี daylight มาให้ด้วยนะครับ กระจังหน้าสีดำเข้มๆนะครับ นี่ผ่อนแค่ประมาณ แปดเก้าพัน เท่านั้นนะครับ และตอนนี้เรามีโปรช่วยผ่อนด้วยก็คือ สมมุติคันนี้ผ่อนอยู่ เก้าพัน อ่ะ ผมช่วยผ่อนเลย หนึ่งพัน นะครับ สูงสุดได้หนึ่งปีเลยนะครับ ผ่อนแค่ แปดพัน เท่านั้นนะครับ นะเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยนะครับคันนี้นะ มานี่ด้านหน้าของเขานะ ที่ผมบอกไปไฟหน้ากับกระจังหน้านะครับ มีไฟตัดหมอกด้านหน้าด้วย แบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะ แล้วก็ด้านข้างของเขานะครับ นี่ได้ล้อเป็นแมเป็นแนวแบบออฟโรดนะ ลุยๆได้เลยนะครับ เนี่ยลุยๆได้เลย นี่แบบนี้เลยนะครับ ดูขอบยางคือเต็มที่นะครับ นี่ร่องลึกๆอยู่เลยนะ ใช้ได้หลายปีนะครับมีแต่งซุ้มล้อมาให้แล้วด้วยในแบบนี้นะครับ ชุดแต่งเขาเต็มๆเลยนะคันนี้นะนี่ สองจุดสอง นี่เป็นหกออโต้นะครับ เป็นหกสปีด สวยเลยคันนี้สีดำนะครับ เดิมๆคือสวยเลย นี่มีบันไดข้างมาให้นะครับ มีกันสาดมาให้นะครับ มือจับก็เป็นมือจับนี่แต่งมาให้แล้วนะครับนี่แบบนี้เลยนี่ Ford Ranger นะครับ สวยนี่กระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ผ่อนแค่ประมาณ เก้าพัน แถมมีโปรช่วยผ่อนให้ด้วยนะครับ ออกรถฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคันนี้นะ สวยกริปนะครับ สวยกริปเลย นี่แถมตรงนี้ฝาปิดถังน้ำมันก็มีแต่งมาให้ด้วย คือคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว คือสวยครบเลยนะครับ นี่ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังด้วยนะ นี่ High Rider นะครับ เป็นตัวยกสูงของตัว Ford เขานะครับออปชั่นก็ครบๆนะครับ park sensor ก็มีนะครับ ด้านหลังของเขาคือสวยนะ XLT แม็กไลเนอร์สภาพดี นี่เปิดให้ดู แม็กไลเนอร์สภาพกริบนะครับรถของเราเนี่ยรับประกันอยู่แล้วนะเราไม่เอารถที่มีประวัติชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมา ขายอยู่แล้วนะครับเราเช็คประวัติมาก่อนขายนะครับ นี่พวกเม็ดอาร์คด้านหลังน็อตด้านหลังนะครับสภาพดีสวยกริบ นะแม็กไลเนอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมบอกไป ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับถ้าใครสนใจนะ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะ add ไลน์มาที่ ดี เจ Home at sign นะครับ RegentHome Car ก็ได้นะครับหรือจะกรอกแบบฟอร์มที่เราทิ้งไว้ให้ด้านล่างก็ได้นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปนะครับ อืมสวยๆเห็นบอกแล้วสวยทั้งสองคันสองข้างเลยนะเพราะคันนี้มันสีแท้สีเดิมเลยครับสวยๆเลย นี่ เนี่ยมันชอบล้อล้อแบบออฟโรดนะ ลุยก็ได้ขับในเมืองก็ได้ลุยป่าลุยอะไรก็ได้นะครับ เจ๋งจริงคันนี้นะครับอ่ะมาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ฟึบ ด้านในของเขานะโหสวยครับ เป็นเบาะผ้านะครับสีดำนะ สีดำสภาพดีมากๆนี่พวกยางเยิงอะไรก็ครบนะครับ คอนโซลก็เป็นตัวสีดำเช่นเดียวกันนะ พวงมาลัย multifunction นะครับ นี่ เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ไมล์คันนี้เมื่อกี้ผมพูดผิดด้วยนะคันนี้ไมล์สี่หมื่นโลด้วยนะ จำผิดนิดนึงนะครับไมล์สี่หมื่นโลนะครับ หน้าจอคือใหญ่ขนาดใหญ่เลยสวยๆนะครับ นี่ นี่ครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับหก speed อย่างที่บอกไว้มีบวกและลบแบบนี้แสดงว่าเป็น Tiptronic นะครับขับแบบทดเกียร์ก็ได้ นะใครชอบแบบว่า ขับทดเกียร์คันนี้ก็แนะนำเลยนะครับ นี่สภาพด้านบนผมโชว์ให้ดูนิดนึง นี่ สวยมากนะครับไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะ สวยกริบเลยนะครับสภาพเบาะก็เช่นเดียวกันนี่ ดูดีนะครับ สวยครบนะครับนี่ดูสิ สวยมากเลยนะฮะดูด้านหลังกันนิดนึง อ่ะ นี่ นี่นะครับเบาะสีดำเช่นเดียวกันมีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำให้นะครับ นี่แล้วด้านล่างเนี่ยผมบอกว่ามีทั้งคันนะครับ พรมปูพื้นแบบนี้นะเป็นพรมแบบยางอ่ะ สวยเลยนะครับ เนี่ยคันนี้นะครับสภาพแบบผมบอกเลยว่าน้องๆป้ายแดงมากๆนะครับสภาพดีไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน โลนะครับเมื่อกี้ดูมา ไม่ใช่ เจ็ดหมื่น นะ สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้น นะครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้นะครับถ้าใครสนใจนะต้องรีบจองรีบทักมาเลยนะครับ ผมย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Ford Ranger นะครับ สองจุดสอง XLT นะครับปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับขายอยู่ที่ราคา ห้ ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้นะ ผ่อนประมาณ เก้าพัน ใช่ไหมครับ แปดพัน ต้น แปดพัน ปลายๆนิดๆเนี่ยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากผ่อนถูกลงเรามีโปรช่วยผ่อนให้ด้วยนะครับ ช่วยผ่อนไปเลย หนึ่งพัน บาทนะครับ นาน หนึ่ง ปีนะ สูงสุดได้ถึง สอง ปีเลยนะครับ แล้วแต่จะคุยจะตกลงกันนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถแล้วนะครับ แล้วก็ เก็บงานคาสปาให้เรียบร้อยสวยกริบนะครับ เหมือนได้ป้ายแดงไปใช้เลยนะครับ โอเคนะครับ ออกได้ทุกอาชีพนะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะครับ พนักงานเงินเดือนเนี่ย พนักงานเงินเดือนเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ พนักงานบริษัทได้อยู่แล้วนะ ราชการได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าค้าขายทำเกษตรกรรมออกได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอแค่จะมีหน้าร้านหรือว่าเป็นเพจ หรือว่าเป็นมีสต็อกของก็ได้เช่นเดียวกันนะ ออกได้ออกง่ายนะครับ รับรับรถไปใช้นะครับ ก่อนสิ้นปีนี้ได้ทันทีนะครับ ครับ ก็วันนี้ผมขอฝากเจ้าฟอร์ดตัวนี้ไปด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากดูคลิปต่อๆไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคันหน้าจะมีคันไหนมาก็ติดตามชมด้วยนะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ